จะโปรดโยมอีกวันหนึ่งวันนี้ อ้าว สบายดีไหม เรื่อยเรื่อย เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง <laughs> โยมอยู่กับใคร
อยู่กันสามสี่คน
สามสี่คนระวัง
ลูกหลานนะ
เฮ้ยระวังระวังระวังไหมระวังไหมเรา สามสี่คนเหรออืม แล้วนี่นี่ใคร
อันนี้แฟน
แฟน
จ้ะไม่ได้ทำงานนะ
อ๋อ แล้วโยมอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดนะแล้วแฟนอายุเท่าไหร่
สี่หก
สี่สิบหก
สี่สิบหก คนไหนแฟนโยม
อันนั้นลูกลูกชายแฟนเก่าตายไปแล้วจ้ะ
อ๋อนี่ลูกชายนะ อืม แล้ว อยู่กันทั้งหมดอยู่อยู่อยู่กี่คน
ห้าคน
ห้าคนแล้วใครทำงานที่เป็นหลักบ้านนี้
ยังไม่มีใครทำเลยคนนั้นก็เจ็บไม่สบาย
ใครใครเจ็บ เป็นอะไรลูกเจ็บ
เป็นไทรอยด์ครับ
ไทรอยด์
ไทรอยด์ โรคเออความดันหัวใจครับ
อ๋อหลายอย่างไทรอยด์ความดันหัวใจ และไทรอยด์นี่มีพิษไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ แล้ว
อันนั้นไม่ได้เป็นอะไร
แล้ว
เขาไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำอะไร สี่สิบกว่า แล้วลูกโยมนี่นี่นี่ลูกโยม
จ้ะ
นี่คนสามีใหม่ อืม เอาเอาเดี๋ยวนั่งคุยนิดนึงนะเดี๋ยว
นั่งนี้ครับ
เอานี่ก็ได้เนาะ
เอายายนั่งนี่จ้ะ
อ่าโยมนี่
ยายนั่งนี่
เดี๋ยวโยมหัน
หันหันทางนี้สิจ้ะหันหน้าสิจ้ะ
เออ เป็นไทรอยด์ตกลงลูกคนหนึ่งโยมคนหนึ่งสามีคนหนึ่งก็สามแล้วใครอีก
หลานนอนในนี้
หลานอายุเท่าไหร่หลาน
หลานก็ยี่สิบกว่ายี่สิบเอ็ดนี่นะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วทำงานอะไรหลาน
ยังไม่ได้ทำสมัครก็รอเขาเรียก
อ๋อรอเขาเรียก
จ้ะลงโทษ
แล้วมีวุฒิอะไรตอนนี้หลาน
ปหก
วุฒิปหกอ๋อ เอาแล้วก่อนนั้นเขาไม่มีงานเหรอ
มีแต่ว่า เขายุบ
ฮะออกเขายุบออกงานยุบ
งานเขายุบ
ก็เลยไม่มีใครได้ทำงาน
จ้ะ
เอาแล้วสามีโยมงานหลักเลยทำ
ก็ไม่ได้หลักร้อย
อ๋อที่ร่วงเลย
ดัดเลื่อยเหรอ เป็นช่างเหรอ
แบบเลื่อยหลุดเปลี่ยนไปครับ
อ๋อเปลี่ยนไป อะไรแล้วโยมทำงานอะไรปกติ
แล้วทำอยู่ข้างล่างครับเพราะโกงเขาแรงเลยไม่ได้ไปทำ
เหรอ
ไม่ได้จ่ายเลย
ยังไม่จ่ายอีก
ครับ
อืม ผีซ้ำดำพลอยอีกแล้ว แล้วเอาเงินที่ไหนใช้ตอนนี้
เงินผู้สูงอายุ
ก็แค่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอยู่คนเดียวเหรอ
จ้ะ
นอกนี้
ไม่มีใคร
ไม่มี อ้าว
กว่าจะได้เจ็ดร้อยก็เป็นหนี้เขาก็ได้มาก็ใช้หนี้เขาก็เหลือประมาณร้อยกว่าบาท
แล้ว แล้วสามีโยมแฟนโยมก็ ยังไม่ได้ค่าแรง
จ้ะ ทุกทีออกเก็บขวดตอนนี้ไปไหนไม่ไหว
อ๋อ อ๋อโยมเหรอเก็บขวดเหรอ
จ้ะ
แล้ว แล้วแล้วลูกชายทำทำอะไรไหวไหม
เพิ่งจะแข็งแรงดีค่ะ
อ๋อเพิ่งดีขึ้น
จ้ะ เนี่ยเดือนอีกอีกสองเดือนหมอก็นัดให้ไปเจาะเลือดอีกครั้ง
ก็รอหลานให้มีงาน เวลาคำว่ารองานกับ มีใครมาจ้างไหม
ไม่มี
ทำไมงานถึงมันหายากเหรอ
จ้ะ
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
แล้วทางนี้โยมได้แค่เจ็ดร้อยเดือนแล้วตอนนี้ถามจริง มีเงินติดบ้านไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยตอนนี้ แล้วเวลาไฟจะจ่ายไงค่าไฟค่าน้ำ
ก็ลูกสาวคนที่เขาได้แฟนใหม่เขาไปอยู่พิจิตรเขาโอนมาให้เดือนละพัน
อ๋อยังมีลูกสาวให้เดือนละพัน
จ้ะ
เป็นค่าไฟค่าน้ำและค่าชำระกิจว่ามีไหม
ก็มีทำ ไอ้ประกันหมู่บ้านศพละยี่สิบ
อ๋อต้อง ต้องจ่ายเหมือนกันนะ
จ้ะ
มันไม่พอกินไม่ใช่เนาะ
ไม่
แล้วข้าวจากไหนมากินถ้าถ้า
ก็ได้สามร้อยที่
บัตรประชารัฐสามร้อยกินกัน ห้าคน จะพอที่ไหน
ลูกชายเขาก็ได้แล้ว
อ๋อเอาลูกชายก็ได้ด้วย
ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่คน
ได้แค่สองสามคนข้างในคน
แถวบ้านนี่อยู่สี่คน
ตอนนี้ก็มีสี่คน
แล้วเด็กยังแข็งแรงอยู่ไหม หลานโยมแข็งแข็งแรงไหม
จ้ะแข็งแรง
เขาเลือกงานหรือเปล่า
เขาไม่เลือกหรอก มีงานเขาก็ไป
เด็ก ก็มีรถเครื่องไหม
ไม่มีจ้ะ
อ๋อ ถ้าไม่มีไปทำงานกับเราลำบากอยู่ ต้องต้องมันเดินทางไกลไป นะไกลไป ถ้าไม่มีรถรถเครื่อง
รถเครื่องก็ไม่มีมีจักรยานก็ใช้ไม่ได้
แล้วเขาเป็นช่างเลยไหม
ไม่ไม่ได้เป็นอะไร
ตอนนี้เขานอนอยู่เหรอ เอาไงดีถ้าอย่างนี้มันไปไม่รอด รอเงินเจ็ดร้อยกับลูกสาวส่งมาพันหนึ่ง สี่คน คนนี้ก็ป่วยอีก เอางี้ตามมา มีใครกินเหล้าไหม พูดตรงๆมีไหม
เมื่อก่อนลูกชายกินเดี๋ยวนี้เลิกตั้งแต่เป็นไอ้โรคนี้เลยเลิก
เนี่ยเหล้ากินตัวแล้ว
ผมเลิกครับ
เลิกเหมือนกัน เลิกนานยัง
เหลือสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วนะดีแล้ว
จุดยา
ฮะ เอางี้เดี๋ยว เอาข้าวมาสักแปดลูก มีไหม เอาข้าวมาแปดลูกกับข้าว เดี๋ยวให้เงินไว้หมื่นหนึ่งนะเอาไว้ใช้กินกัน
ขอบคุณ
ถ้ามีรถเครื่องก็จะให้ไปทำงานที่วัด เพราะวัดมีงานทำทุกวัน
ไกลไหมหลวงตา
วัดพระพุทธแสงธรรมที่มีบาตรลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
ต้องส่งให้ป้าไว้หมื่นนึงนะคะ
เอ๊ะตรงนี้มันจุดไหนนะ อันนี้ขึ้นกับอะไรอำเภออะไร
ท่าเรือครับ
อยุธยาแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อยุธยาครับ
หลวงตาก็ขอบคุณ
เอ๊ะจะจะต้องไปหาหมออีกไหมเนี่ยลูกชาย
จ้ะหมอนัดอีก
เอาให้อีกหมื่นไปไว้สำรองไว้ที่บ้านไป ใช้เงินให้มันคุ้มค่านะให้โยมคนดูแลเงินนะ
จ้ะ
เอามาอีกหมื่นไป มีคนป่วยด้วย ตกงานป่วย เออไม่ไม่ เก็บไว้โยมคนดูแลเองนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เหมือนคนวัดคนวาเนี่ยเนี่ย ไหนลองบอกนะเคยเคยไปทำอะไรบ้างกับวัดกับวา
ก็ช่วยพระเก็บกวาดเนี่ย
เหรอ
ก็จะจ้ะ
ช่วยพระเก็บกวาดด้วย
จ้ะ
วัดไหนล่ะ
วัดหัวหินเนี่ยค่ะ
หัวหิน
จ้ะ ทำบุญที่นี่เกิดที่นี่
อ๋อ ดูเหมือนคนวัดคนวานะ และสวดมนต์อะไรได้ไหม
ไม่รู้ไม่ได้เป็นหนังสืออะไรเลยจ้ะ
ไม่เป็นหนังสือ และเคยไปนั่งพุทโธครับไหม เคยเคยไหมไปนุ่งขาวห่มขาวเคยไหม
ไปจ้ะ เอ๊ะห่มขาวมันไม่เคยจ้ะ
ไม่เคย แต่มีแต่ไปช่วยวัด
จ้ะ
เราต่อไปให้ฟังธรรมะ อันนี้ใช้ได้เป็นสองระบบพอเสียบไฟนะ พอไฟเต็มเราพอเสียบปั๊บเราก็เปิดไปในตัวเปิดไปก็ชาร์จไปในตัว พอผ่านคืนแล้วก็ดึงปลั๊กออกเราไม่ต้องเสียบไฟแล้วทีนี้เปิดได้เลยพอฐานอ่อนก็ค่อยเสียบแล้วก็ฟังไปด้วยเปิดไปด้วย
สุปฏิปันโน
เนี่ยเลขหนึ่งสวดมนต์
ยั สสะภะคะวะโต
แต่มีดนตรีก่อนสวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วพอเลขสองก็ทำวัดเย็นอย่างละชั่วโมง
โย โส
พอเลขสามก็
ภะคะวา
เทศ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พอฟังธรรมปั๊บลองดูฟังเลขสี่ดู กดเหมือนโทรทัศน์
ก็ในช่วงที่เรา
นี่กันที่สี่
เริ่ม คำว่าเริ่มเนี่ย
ไปฝึกเอานะ
ก็เป็นสิ่งที่เหมือน
ฟังหัดนั่งพุทโธ
เรากำลังจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง
หัดฟังพุทโธไป
ให้กับ ความเกิด ที่
อ้าวแบมือ รับ นี่ก็เอาไว้ใครสวดมนต์เป็นก็มาสวดใครดูหนังสือไม่เป็นก็ เอาเป็นดูหน้าเป็นที่ระลึกไว้ นะ เอาวางนี้ก็ได้ อ่านี่รีโมทนะ เลข ถ้าเปิดไปเรื่อยๆก็จะเทศไปเรื่อยๆมีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงมันก็จะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าโยมอยากจะฟังสวดมนต์โยมก็กลับมาเลขหนึ่งหรืออยากฟังกันไหนถ้ากันที่ห้าสิบก็กดห้าศูนย์ ถ้ากันที่ที่ร้อยโยมก็กดหนึ่งศูนย์ศูนย์กันที่สามร้อยโยมก็กดสามศูนย์ศูนย์แต่หมดที่สามแปดเจ็ดหมดแค่นี้นะ อ่ะวางไว้เลย อ่ะเอาเงินเก็บไว้เอาเสื้อผ้ามาเรียบร้อยนะ และนมเป็นโรคอะไรไหมนี่ลูกมา เป็นโรคอะไรลูก
เป็นความดันครับ
ความดันดันต่ำดันดันสูง
สูงครับ
สูงและหัวใจ
หัวใจยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมันเหนื่อยครับ
อ๋อเหนื่อย
เหนื่อยแล้วไทรอยด์ครับ
และมีอะไรอีก ไทรอยด์ความดันกับไทรอยด์เป็นหลักก่อน
ครับ
มันผอมลงเหรอ
หัวแค่ผอม
นี่อ้วนขึ้นครับน้ำหนักขึ้นครับ
อ๋อ เมื่อก่อนผอมวันนี้
ครับ
ผอมเห็นกระดูกเลยอะ
ได้ทำงานอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นทำอยู่ทั่วไปครับ
ที่ยัง ทั่วไปแล้วทำไมหลานนี่คือลูกเราเหรอ
หลาน
หลานแล้วทำไมถึงเขาไม่ทำงานยังไม่มีงานทำ
หลาน ก็ตกงานเหมือนกันครับ
นานนี่ยังตก
ตั้งแต่น้ำท่วม
มาจากน้ำท่วม
รอบที่แล้วรอบล่าสุด
น้ำท่วมเมื่อไหร่
น้ำท่วม
รอบที่สอง
เดือนไหนน้ำท่วมปีไหน
ปีปีนี้แหละ
หกสี่
ท่วมไปแล้วเหรอที่นี่
ท่วมไปทิ้ง
ครับ
ท่วมไปทีนะครับ
แล้วสองปี
เหรอ ฮะ
ปีห้าสี่กับปีหกสี่
เมื่อปีไหน
ห้าสี่ที่ที่หนึ่ง
ปีหกดิหกสี่หรือหกอะไร
หกสี่ที่หนึ่งครับสองข้าง
หกสี่ก็เพิ่งทำมาสองปี
จ้ะ
นี่ตกงานมาสองปี เราไม่ตกยาวเงี้ย
อันนั้นอันนั้น ไม่ใช่ดิหลังหลังปีหกสี่ครับ ใช่เนาะใช่เนาะ
หลังปีหกสี่
แล้ว แล้วไม่มีใครมาจ้างเหรอ
ก็อย่าง
อันนี้ตัวเสีย
แล้วนอกนั้นก็มีพวกอาการไทรอยด์
แม่เป็นตัวเสีย ออกลูกเป็นไทยเสร็จ
ไหน ขอดูคนหน่อยได้ไหมเรียกดูดิ
ทำไอ้
เผื่อเผื่อจะให้ทำงานเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เด็กเด็กเด็กบอกไอ้
ดูลักษณะหน่อยดิ
นอนอยู่กับแฟนเขา
อ๋อเขามีเมียอยู่
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วเมียก็ทำอะไรอีก
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาอีกแล้ว ลงล็อกเลย เมียก็ไม่ทำ ห้าชีวิต สนุกเลย เจ็ดร้อย
ที่จะออกหาขวดเวลานี้ขาไปไม่ไหว
เออ แรงงานอิสระมันมีงานอะไรบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นพวกลูกมือเขาอะ
ลองหัดซื้ออะไรขายได้ไหม
ตั้งโครงตั้งเครื่องเครื่องลมสูบลมดูดนะ
ไม่อย่างเงี้ยเราจะขายอะไรได้ไหม
ตามตามโรงงาน
เห็นตามสี่แยกเราซื้อของแล้วไปขายได้ไหม
มันต้องมีคนทำอะ ผมก็ไม่เป็น
ไม่เราไปซื้อต่อแล้วขายได้ไหม
ไม่มีครับแบบนี้
ไหนเอามาดูลูกหน่อยดูหน้าตาหน่อย โอ้นี่ก็พร้อมอีกโอ้ยมันจะแบกปูนไหวไหมเนี่ย ว้าย
แข็งแรง
แข็งแรงอยู่จะสู้ได้แค่ไหนไม่รู้
จำได้ไหมอาจารย์ ผมก็เคยดูใน YouTube
สู้งานหรือเปล่าเนี่ยลูก
ครับ ได้ครับ
ทำไมผอมจังมีโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ได้มีโรคอะไร
ไม่มีโรคและตกงานมานานแค่ไหนลูก
ประมาณ สามสี่เดือน
สามสี่เดือน แล้วเราไปหางานบ้างไหม
ไปครับ
และตกงานเพราะสาเหตุ
หลังน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ ตอนนั้นน้ำท่วมแล้ว ไม่ไม่ได้ไปเพราะหยุดดูยกของที่บ้านเฝ้าบ้าน เพราะมันตรงนี้มันท่วมมันท่วมมิดหัวเลย
นี่ท่วมมาเดือนไหนเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ ช่วงปีปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วปีหก
นี่ผ่านมาเป็นปีนะที่ตกงาน
สี่หรือหกห้าก็หกหลังจากหกสี่เนี่ย
แต่ก็ตอนนั้นที่ว่าติดตกจากที่ว่าที่ที่ทำตั้งแต่ อันเก่าครับ แล้วก็ผมก็ทำแบบ ยิบยิบย่อยๆมาเรื่อยแบบไปเขาให้ไปช่วยอะไรก็ไปทำ
แล้วตอนนี้เราลองงานอะไรอยู่
อ่าตอนนี้ไปสมัครที่สระบุรีครับ
งานอะไร
เป็นของแบบ บริษัทนะแล้วก็ของลงทอนะโรงงาน
ตรงทอตรงเนี้ยตรงเสาให้เนี่ย
ลงทอ เลือกงานหรือเปล่าล่ะ สู้ไหมงานกรรมกรสู้เปล่าตากแดดตากอะไรสู้เปล่า
ก็ต้องต้องทำครับ
ฮะ
ก็ต้องทำครับถ้าได้ทำก็ต้องทำ
เพราะงานของที่วัดมานี้ เลือกงานไม่ได้ปีนที่สูงก็คือที่สูง
ครับ
ที่ต่ำก็ที่ต่ำยกแบกก็ต้องยกแบก สารพัดงานเลยปูกระเบื้องทาสี ซ่อมหลังคาทำได้หมด อยากจะทำหรือเปล่าถ้าอยากทำเดี๋ยวไปติดต่อที่วัดเลยกัน ไปคิดเองนะ
ครับ
ให้ให้โอกาสเลือก แต่มันผอมเกินดูแล้วทรงมัน
ไม่ค่อยกินข้าวด้วย
ฮะ
ว่าถ้า
ทรงอย่างนี้ คนงานจะมากระดูกเหล็กทุกคนนะโยม ต้อง กระดูกเหล็กคนงานจะมาสู้งานตลอด ถ้าไม่สู้จะมาก็บอกไป
ยิ่งยิ่งลุงเขายิ่งแม่เขายิ่งผอมพอๆกัน
อย่า เอา ว่ากันไปตามเหตุมีกรรมเป็นแดนเกิดทายาทเผ่าพันธุ์และครอบครัว อันโยมนั้นเขาก็ต้องอยู่กับยายนั่นแหละดูแล ทำไมได้แฟนหนุ่มอ่ะ
ผมมาอยู่ด้วยก็ไม่รู้จะทำไง
อ๋อเขามาอยู่ด้วย
จะไล่ก็ไม่ใช่
<laughs> ฮะ อ่ะอ่ะว่าก็ตามเหตุ อ่ะสมควรเวลานะ ก็ขอ จุติแค่นี้อ่ะเจริญพรไปคิดเอาหนุ่มถ้าจะถ้าไปทำงานวัดพระพุทธแสงธรรมไปหา ในช่างใหญ่ตามมาช่างสีนะไปบอก
ยี่แปด แปด
เออโยมโยมใส่รองเท้าเอาเอาใส่ เอารองเท้าให้ทุกคนนี่มีไหมเอามาเอามาเอามา เอารองเท้า
อันนี้ผมไม่เอาไม่เอา ใส่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะเอาแตะเหรอ
ใส่หูหนีบครับ
อ๋อใช้ใช้หนีบหนีบแล้ว
บีบไม่ได้เอามา
เอาเอามา
เบอร์เก้า
หนีบไม่ได้เอามา นี่เอาลองดูไม่แน่ เจ็ดเบอร์เจ็ด หลวมไหม
ใส่ใส่แล้วคอจะหลุด
หลวมไหมหลวมเอา
พอดีครับ
พอดีเหรอ
ครับ
เอาเอา
ครับ ได้ครับ
ได้ได้ได้เอาไป เรียบร้อย เอาไปแล้วนะ อืม รีบหายหายรีบทำงานกัน ต้องช่วยกันทำมาหากินถ้าถ้าช่วยกินไม่ไม่เหลือต้องทำมาหาแล้วก็กิน นะอ่า ไปเลือกดู ดูหลานแล้วกันถ้าจะไปทำงานนะคิดเอาไปวัดพุทธแสงธรรม บาทลูกใหญ่ๆนะเห็นใช่ไหม สระบุรีอยู่หนองแคนะ
ยังยังไม่เคยไม่เคยไป
แต่ แต่ถ้าอยู่นี่ไปกลับมันก็ไกลไป แต่ถ้าไปก็ต้องไปอยู่ที่นู่น นะที่นู่นก็มีที่พักอยู่ อ่ะแค่นี้แหละเจริญพร